เอาครับ วันนี้เราจะมาเล่นกับบอทกับคุณยุโรป
เอื้อ ตายผมลืมใช้อัก
คุณยุโรปคุณเอเชียครับโอเค
ครับ อะไรครับคุณ
ไปหายกระตุกแล้ว
อันนี้ผมชอบไปหนึ่ง
ยูโรยูโร
เฮ้ยผม
ยูโรกระตุก
อะไรครับ
ยูโรกระตุกอยู่ปะ
ไม่กระตุกครับ
โอ้ยคุณยุโรปใช้ซองควง
อุ้ยมาเลย
คุณยุโรปใช้ซองควงครับเก็บซอง ครับคุณยุโรป
เอ้ยมาช่วย
ตอนนี้กระตุกนิดนึงครับ
โอ้ยโดนบัตรแทง
กระตุกนิดนึง ผมแนะนำครับให้กดตัวทีครับ แล้วก็แบบเลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆแล้วมันจะหายกระตุกแล้ว
โอ้ยเจอบอทแทง
เฮ้ยมาอยู่รวมกลุ่มกันดิ
เลิกกระตุกแล้วครับ
เอ้ยมาอยู่ประจำกลุ่มกันดิจะได้รอดตายกัน เนี่ยมารวมกันตรงเนี้ย
คุณครับผมเลิกกระตุกแล้วครับ คุณครับตอนนี้คุณเลิกขายยังครับ
รีบมาเลยครับรีบมาช่วยหน่อยครับ
คุณครับ คุณเอเชียครับ
อุ้ยไม่ช่วยเลย
คุณเอเชียครับ
ครับ
คุณถ่าย ตอนนี้คุณถ่ายไหมครับ
ไปครับ ทำไมครับ
เดี๋ยวยุโรปจะรู้ว่าใครถ่ายจริงใครถ่าย
อยากให้
ผมอยากดูคลิปตัวเองเองอะครับ
ปลอม เดี๋ยวเขา
ว่ามันจริงไหม
เอาไปให้ยุโรปเขาเอาไปให้ดูยุโรป
ครับ
ถ่ายยังอ่ะ
ครับผลงานนี้ก็เป็น
หนี คุณครับ คุณเอเชียครับ
ครับ
คุณ อะไรวะว่าจะพูดอะไรวะงงเลย
ยังไม่ได้ดิพูดจะพูดอะไร ยังไง
เอาปืนพังมายิงเลยน่ะ
นี่ให้ปืนฟรีเลยให้ปืนฟรีเลย
แต่มันจะตาย
เอเชียครับชื่อคลิปคุณชื่ออะไรครับ
เอเชียครับ
โอ้เจ็บ
ชื่อคลิปคุณชื่อเอเชียใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
โอ้เอเชียมันหลอกถ่ายครับ
เอเชียเฉยๆครับ
เอเชียเอเชียแล้วก็กด space
ถ่าย
กด enter เอ้ยไม่ใช่กด space bar แล้วก็กด เอ้ยไม่ใช่ดิ กดพิมพ์คำว่า PB แล้วก็กด พิมพ์คำว่า PB แล้วก็กด space bar แล้วก็กด L A S
PB แล้วก็เอเชียเลย
A PB แล้วก็พิมพ์ว่าเอเชียแล้วก็กด space bar แล้วก็ยูโร แล้วก็กด space bar แล้วก็อูอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาลงเองด้วยความไว้ก็รู้
อะไรกูวิ่งไม่เก่ง อ่ะ
เดี๋ยว
จบนี้เดี๋ยวไปดูนะ
ยุโรป ให้เขาลงอ่ะไว้ใจได้
ไลฟ์
เพราะเขาเคยถ่ายคลิปมาเยอะแล้วเขาเคยถ่ายคลิปเคาน์เตอร์ PB ด้วยเอาให้ดูปะล่ะ
เคาน์เตอร์พีบี ทักมาเลยอะ
เขา
อ่ะใคร
ไม่ชอบความเคาน์เตอร์ที เนี่ยอยาก ปืนตีเนี่ย
ครับ
ครับ
เฮ้ย
คุณเอเชียครับ เดี๋ยวไปพิมพ์
จบ
เขาจะไว้ที่เอาปืนแอป
ถ้าจบแล้วสวัสดีด้วยนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ก็พูด
เออ อืม
บอทเลย
จะเริ่มมีความลำบากมากขึ้นแล้วครับ
อ้าว
ขอกระสุนแบบเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คือผมเอาไปลงเลยครับ